โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนลุกอ่ะ โอ้ยดูองค์ท่านดิองค์ประกายอ่ะ
เออนั่นสิ
ยิ่งประกายหนักกว่าอีกอ่ะ
โอ้
สาธุ ถ่ายคลิป
เออ
อุ้ยลุกขนลุก โอ้โหเป็นแสงสาดอยู่ด้านหลังค่ะทุกคน ทุกคนเห็นปรางท่านไหมคะ จะมีแบบแสงไฟแล้วก็สาด ลงไปด้านหลังอะค่ะ มหัศจรรย์นะ
ชัดเลยนะ
ถ่ายชัดชัดมากเลยถ่าย เดี๋ยวเราไปทำลูกศร สาธุโอ้บุญของลูกแท้ๆนะ ยิ่งชัด ตรงนี้เป็นเวลากลางวันค่ะไม่มีแสงอะไรเลยแต่เป็นเงาโอ้โหประกาย แสงทองท่านสาดบารมีท่านเยอะมากๆ โอ้ยดูสิ ถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นนะคะด้านนี้ค่ะจะเป็นแสง